สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามากินอาหารอินเดียนะคะ ที่ร้าน M&M ลาดกระบังไทย indian restuarant นะคะ อยู่ที่ Community Mall ชื่อ the Ozone ลาดกระบังนะ ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ มีคนเคยมากินแล้วก็เอาไปแนะนำเรานะว่าอุ้ยร้านนี้อร่อยมากเหมือนกินที่อินเดียนะคะ ก็เลยต้องมาลองสักหน่อยนะ ก็เมนูเขาก็จะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ พวก snack ก็จะมีเป็นผักทอดซาโมซ่า panipuri นะคะ ก็จะเป็นแป้งทอดเนาะกลมๆนะคะ แล้วก็ตักกินกับน้ำซอส กัดไปก็จะมีรสชาติของน้ำซอสที่บุ้มเข้มข้นออกมาเนาะ แต่ว่าเราไม่ชอบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกินเป็นแบบว่าครีมเนยนะ ไม่กิน veg นะคะ ต้องกิน non-veg เท่านั้นนะวันนี้ ตั้งใจจะมากิน butter chicken นะคะ ก็จะเป็นไก่นะ อยู่ในแกงข้นๆนะคะ แล้วก็ใส่วิปครีมใส่เนยนะ หอมอร่อยมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อร่อยของอาหารอินเดียที่เราชอบนะ ก็คือพวก mutton หรือแพะนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่แนะนำนะ เราจะแนะนำ mutton biryani นะคะ ก็คือข้าวหมกแพะเนาะ เขาจะหมกโดยใช้หญ้าฝรั่นนะคะ หรือ saffron เนาะ ให้มันออกสีเหลือง แล้วก็คือจะมีกลิ่นหอม แล้วถ้ากินกับเนื้อแกะที่มัน ขอโทษค่ะ เนื้อแพะที่มันนุ่มๆนะ เข้ากันมากๆเลยนะคะ พวกของกินเล่นก็เยอะนะ สลัดหัวหอมแดงแบบนี้เนาะ ที่จริงแล้วดูแล้วไม่น่ากินนะ แต่เคยกินแล้วมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะจัดความเนยสุดๆเลยนะ เอา butter naan เลยนะคะ แอบลังเลไปที่ชีสนานนะ แต่ว่ากลัวไขมันในเลือดแบบงอแงนะคะ ก็เอาธรรมดาธรรมดาก่อนนะ ปานีปูรีนะคะ ก็เป็นเมนูที่พนักงานเสิร์ฟแนะนำเนาะ เครื่องดื่มก็เยอะนะคะ มีลาซี่ด้วยเนาะ ลาซี่ก็คือโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตกินกับผลไม้สดเนาะ ก็จะเป็นพวกที่อินเดียก็จะมีmango lassi นะคะ ที่ฮิตฮิตเนาะ อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ มีเป็นหอมแดงนะ ดองในน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกน้ำจิ้มต่างๆนะคะ จริงๆสั่งแค่นี้กินกับนานก็น่าจะอิ่มแล้วนะเนี่ย เขาให้มาเยอะมากเลยนะคะ โอเค ได้มาแล้วนะ อันนี้เป็นไก่ย่างนะคะ chicken tandoori เนาะ เวลากินเขาแนะนำให้บีบมะนาวลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็น garlic naan นะ วันนี้ไม่สั่งข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวกินแป้งล้วนๆเลยเนาะ ให้ carb แบบ100%ไปเลยนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็น butter chicken นะที่อยากกินมากๆนะคะ ก็จะข้นแบบนี้เลยนะ มีไก่อยู่ข้างในนะคะ คือถ้าไปกิน tandoori แล้วมากิน chicken กินไก่ในแกงนี้นะ มันจะนุ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของไก่นะ ก็จะเป็นข้างล่างน่าจะเป็น น้ำจิ้มที่เป็นผักชีนะ แล้วก็ top ด้วยครีมสีขาวเป็นครีมเปรี้ยวๆนะคะ มันเข้ากันมากเลยเนาะ เกิดมาเพื่อกันและกันเลยนะคะ เวลากินก็คือเอานานจุ่มลงไปในแกงอย่างนี้เลย คนที่เคยกินก็คงจะจินตนาการรสชาติออกนะว่ามันแบบ นัวมันข้นอร่อยมากเลยนะคะ หอมด้วยนะ คือมีช่วงหนึ่งเราสั่งใน food delivery มานะ มัน ไม่ถึงเลยนะคะ <laughs> แบบว่าตัวเครื่องแกงนะ ไม่มีเนยไม่มีอะไรเลย แล้วคือแป้งมันก็มาแห้งแล้วเนาะ บางอย่างก็ต้องกินที่ร้านจริงๆอะนะคะ นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ คือหอมทั้งกระเทียมทั้งผักชีนะ แล้วก็มันออกมาร้อนๆนะเนาะ แล้วก็นี้นะคะ recommend นะ butter naan นะคะ ก็จะเป็นนานเนาะ เป็นแป้งเอาไปย่างในโอ่งนะคะ แล้วก็ทาเนยเข้าไปเนาะ เอาไปห่อกับไก่ใส่หัวหอมใส่น้ำจิ้มนะ คือ the best นะคะ ขอแนะนำให้ทุกคนลองนะ ก็ถ้าใครอยากทานนะก็มาได้นะคะที่ M&M Indian Restaurant นะ แล้วก็ถือว่า recommend นะคะ อร่อยเหมือนกินที่อินเดียนะ ก็ร้านก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ